ประตูสวรรค์ ก็ไม่อาจกั้นไว้ เมื่อสองหัวใจ รักกันมากมายอย่างนี้ เป็นคู่กันแล้ว คงไม่แคล้วกันอยู่ดี พบเจอรักกันอย่างนี้ สวรรค์ยินดีเปิดทาง ทำบุญร่วมขัน จึงได้พบสบตา แล้ววาสนา ก็พาให้สมดังหวัง เลิกดีวันนี้
ครูอ้อยอิจฉาแล้วไง <laughs> หลายคนมองตาเป็นบ้าเป็นมันอิจฉาแล้วสินะ ครับ สักวันหนึ่งหวังว่าคงจะได้เป็นอย่างนี้ด้วย ครับ วันนี้เป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่ภาคภูมิใจที่สุด ครูเองก็เขินวันนี้จึงใกล้ สาวสวย หนุ่มหล่อสวยจริงๆหล่อจริงๆแต่เสียดาย ไม่ได้แล้วนะ เสียใจอย่างเดียววันนี้สองคนนี้ริชชี่สำหรับแวน แวนก็สำหรับริชชี่นะครับ เอาละครับมารู้จักสองคนนี้เพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่ง พิธีกรขออนุญาตสวมแว่น เจ้าสาวครับ สวยมากลูก <laughs> อดีตประธานสภานักเรียนโรงเรียน ราชินีบนกรุงเทพใช่ไหมลูกครับเก่งมาก ทั้งสวยทั้งเก่ง พ่อกุศล จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนราชินีบน ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศิลปากร ศึกษาต่อที่แวนเซนเวอร์ประเทศแคนาดาโอ้เยี่ยมมากๆหน้าที่ปัจจุบันเป็นผู้ประสานงานและนักการประชาสัมพันธ์บริษัทวูดดี้เวิลด์เป็นผู้ช่วยของคุณวูดดี้ครับขอเสียงปรบมือลูกริชชี่ช่วงอรุณเสวตเลขครับ สวยไหมครับ สวยไหม แต่เสียใจนะ เจ้าบ่าวของเราครับ หนุ่มบ้านเราครับ ถิ่นกำเนิดอยู่ทับปุด จบการศึกษา มัธยมศึกษาที่โรงเรียนทับปุดวิทยา จบปริญญาตรีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยศิลปากร ปัจจุบันทำงานส่วนตัวครับตำแหน่งผู้บริหาร ด้านพัฒนาธุรกิจการส่งออกจิวเวลรี่ บริษัท พรอสเปอร์เป็นบริษัทของครอบครัวของเจ้าบ่าวเองนะครับ และยังดูแลกิจการ เรื่องของการส่งออก ต่างประเทศกุ้ง ผู้จัดการสวนปาล์มน้ำมันสวนยางของตัวเอง น้องแวนกวินบุญโยกุลครับ เสียงน้อยจัง อาหารคงอร่อยนะ ครับ คงไม่มีสองคนนี้ ถ้าไม่มีอีกสองครอบครัวครับขอแนะนำให้รู้จักคุณพ่อและคุณแม่ทั้งสองฝ่ายอีกหน่อยหนึ่งครับกราบเรียนเชิญคุณพ่อและคุณแม่ทั้งสองฝ่ายครับบนเวทีเพื่อโชว์ความ มีคุณภาพของคุณพ่อและคุณแม่อีกครั้งหนึ่งครับกราบเรียนเชิญบนเวทีเลยครับ คุณแม่ อัมพรบุญโยกุลคุณพ่อโกศลบุญโยกุล และคุณแม่ ไม่ได้เตรียมคุณแม่ไปเจ้าสาวนั้นไม่ได้บอกไว้คุณแม่ จุนทิชาช่วงอรุณครับกราบเรียนเชิญครับ ครับ แลกฝั่งกันดีกว่าคุณแม่อมพรมาอยู่ฝั่งนี้ แลกฝั่งกันเลยคุณแม่อยู่ฝั่งลูกเขยหน่อยนะ อยู่ฝั่งลูกเขยเลยเนี่ย วันนี้เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วครับเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วจะยืนตรงไหนไม่ได้เกี่ยวแล้ววันนี้นี่คือผลผลิตที่มีคุณภาพของทั้งสองครอบครัวครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาววันนี้นะครับกราบเรียนเชิญท่านอดีตผู้ในการโรงเรียนสตรีพังงา ผู้ในการวิทูลจันทกุลได้กรุณาสวมพวงมาลัยให้แก่คู่บ่าวสาวครับกราบเรียนเชิญครับผม พวงมาลัยอยู่ไหนแล้วลูก เอาหวานเชิญลูก กราบเรียนเชิญท่านผู้ในการครับ กราบเรียนเชิญคุณครูนิรมจันทร์คุณด้วยครับทั้งสองเลยครับวันนี้มาทั้งสองให้เกียรติแก่คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวและให้เกียรติแก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นอย่างยิ่งเดียวนะครับคุณครูนิรมจันทร์คุณ อดีตคุณครูโรงเรียนทับปุวิทยาและก็เป็นคุณครูของเจ้าบ่าวด้วยครับกราบเรียนเชิญครับผอ.วิทูล และครูนิรมจันทร์คุณครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับท่านคุณครูนิรมจันทกุลท่านผู้ในการวิทูลจันทกุลครับและโอกาสเดียวกันนี้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกทั้งสอง และก็ได้แนะนำข้อคิด เพื่อเป็นคติเตือนใจในชีวิตคู่วันนี้นะครับเราได้รับเชิญจากท่านผู้มีเกียรติที่เป็นที่เคารพของเจ้าบ่าว อดีตผู้ในการของคุณพ่อคุณแม่ และปัจจุบัน อดีตท่านผู้ในการโรงเรียนประจำจังหวัดพังงาท่านผู้ในการโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยาลัยท่านผอ.ลัทธิยศปัญญานะครับได้กล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวครับกราบเรียนเชิญครับผม
คุณพ่อคุณแม่ ของ เจ้าบ่าวเจ้าสาวและแขกผู้มีเกียรติเคารพ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งสำหรับผม ได้รับโอกาสและเกียรติขึ้นมากล่าว ในงาน มหามงคล ของการ หลอมรวม คนสองคนสองดวงใจ เข้าเป็น คนสองคนแต่ดูเหมือนคนคนเดียวและหนึ่งใจ ในวันนี้ วิทยากรบอกว่าให้มา อวยพรแต่ก็ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ จากการที่รู้จักคุณพ่อคุณแม่และเจ้าบ่าว และติดตาม เจ้าสาวรวมทั้งดูอะไรต่างๆที่แสดงบนเวทีเมื่อกี้นี้ ทำให้เกิดความมั่นใจอย่างยิ่งว่า คู่สมรสคู่นี้ จะเป็นคู่สมรสที่มีชีวิต ที่อุดม ถ้าสมเด็จพระสังฆราชองค์นี้แล้วบอกว่า ชีวิตที่สูงสุด เพราะประการแรก ทั้งสองคน มีการงานที่ทำ อย่างมั่นคง และยิ่งใหญ่ ประการที่สองทั้งสองคนนี้มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะเจ้าสาวนี้ไปจากเมืองนอกเพราะฉะนั้นเวรนี้สบายมากเป็นเค นะครับเข้าสู่อาเซียนสบายมาก ประการที่สาม นะครับ ทั้งสองคนนี้ ก็เป็นคนดี มีพฤติกรรมที่ชอบคำพูดต่างๆที่เราปรากฏดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ซึ่งก็ดีจริงๆนะครับจากการสัมผัสที่มานะครับและที่อันที่สี่ที่เห็นชัดเจนคือว่า ทั้งสองคนทั้งคู่นี้ก็คือมีคุณธรรมประจำใจอันยอดเยี่ยม เพราะนั้นมั่นใจเหลือเกินว่าชีวิตของคู่สมรสวันนี้คู่นี้ จะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์และอุดม อย่างไรก็ตาม ในการมาวันนี้ นอกจากนอกเรื่องตามที่ขออนุญาตแล้วก็ขอเข้าเรื่องคือว่า ผมเองก็คงเป็นตัวแทนของแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ความจริงแล้วถ้าเดาใจคุณพ่อคุณแม่คงอยากจะให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยได้ขึ้นมากล่าวทุกคนแต่ก็คงเวลาไม่เอื้ออำนวยจึงเป็นตัวแทนของท่าน อันดับแรกก็ขอ ความ ยินดี ที่เราทุกคนได้ให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้ เป็นพลังผลักดันให้คำ อวยพรหรือคำหวานหรือคำที่แสดงเจตนาดีๆต่างๆนั้นให้กับคู่บ่าวสาวนั้นเป็นจริงที่สมบูรณ์ ประการที่สองเมื่อขึ้นมาแล้วก็ขอแถมนอกจากที่ เอาของท่านทุกท่านรวมเป็นพลังให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วคือว่า หนีไม่พ้นครับว่าเราคนไทยนั้น เรานับถือศาสนาต่างๆนั้นล้วนแล้วต้องการให้เป็นคนดีมีสุข เพราะฉะนั้นผมมั่นใจเหลือเกินว่าขอให้ชีวิตทั้งคู่มีสุขโดยเอาง่ายๆชีวิตในกรุงเทพนี้นะครับผมดูแล้วในกรุงเทพถ้าในกรุงเทพนั้น เราสัมผัสเข้าไปไม่นานก็รู้สึก ไม่สุขเพราะนั้นก็คิดว่าแต่ละวันนั้นขอให้ทั้งสองคนนี้อันดับแรกยิ้มแย้ม ตอนเช้าออกจากบ้านยิ้มให้กันกลับมาถึงบ้านยิ้มให้กันยิ้มแย้ม ประการที่สอง ถ้าหากว่ากลับมาแล้วเหนื่อย นะครับเหนื่อยอาจจะไม่ยิ้มแย้มเท่าไหร่ก็ขอให้ เยือกเย็น นะครับใจเย็นๆไว้อีกนิดนาอีก5 นาทีนะยิ้มแน่อะไรก็ได้เพราะว่าโดยพระเจ้าสาวที่มองดูนี้โอ้โหเยี่ยมยอดมากคำพูดคำจานะครับ และอันดับที่3ถ้ากลับมาแล้วยิ้มยังไม่ออก เย็นแล้วไม่ออก เราก็อีกนิดหน้ายืดไปหน่อยนะลดเวลาอีก5 นาทียืดอยู่ นะครับและอันต่อไปทั้ง3ขั้นตอนนี้ยังทำ ไม่ได้ ก็คิดว่าคงไม่ใช่แล้วเพราะเจ้าสาวก็ใจดีเจ้าบ่าวใจดีเพราะสำเร็จอย่างไรก็ตามขอเสริมคือว่า เมื่อยิ้มไม่ออก เย็นไม่ได้ ยืดก็ไม่เอา ก็ขอให้ยินยอมว่าวันนี้แฟนเราอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสียอาจจะเพราะรถติด หรือว่าอาจจะ กำไรของ สินค้าวันนี้มันลดต่ำกว่าเป้าสมมติตั้งไว้ เลข6หลัก ปรากฏวันนี้กำไรได้เพียง5หลัก อันนี้ก็ยอมรับกันและแน่นอนที่สุดคือคู่สมรสนี้ก็ต้อง ยกย่องซึ่งกันและกันนะครับเพราะนั้นลักษณะอย่างนี้ก็คิดว่าเป็นเทคนิคหรือเป็นกลยุทธ์ที่คิดว่าน่าจะใช้ได้ในกรุงเทพนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ คู่สมรส สองร่างหนึ่งดวงใจนี้มีความสุข มีความเจริญมีความก้าวหน้านึกสิ่งใดได้สิ่งนั้นความสุขใดๆอันมีในโลกนี้ที่มนุษย์เราพึงมีได้ก็ขอให้เป็นของคู่สมรสคนนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งให้เกียรติขอบคุณครับ
ครับกราบขอบคุณท่านผู้อดีตผู้ในการครับ